สวัสดีครับวันนี้ป๊าป๊าจะมาสอนห่อฝรั่งครับ
สวัสดีค่ะ มีปลาจะ หอฝรั่งค่ะ
อ่าโอเคไปดูกันป๊าป๊าให้ไปหยิบอะไรบ้าง
ไปหยิบนะถุงมาลูก นี่กันห่อนะนี่เราทำห่อเองโดยใช้ถุงพลาสติกและกระดาษห่อเพื่อป้องกันแสง ไม่ให้โดนลูกฝรั่งผิวจะได้สวยงาม
อ๋อแล้วป้องกันแมลงด้วยอ่า
อ่า
อยู่มาแล้ว
อ่า โอ้โหสวยงามอ้าว ที่ต้องมีเป็นกระดาษเพราะว่าป๊าป๊าบอกว่ามันจะช่วย
กระดาษรีไซเคิล
ปิดแสงใช่แล้วเราใช้กระดาษรีไซเคิลด้วยผิวของฝรั่งจะได้สวย
อะไร
อ่าไหนพี่ต้าห่อเลยครับ
อ่านะหุ้มเขาเต็มเต็มอ่าแล้วก็มัดเหมือนมัด รองเท้าลูก
โอ้ยอัน
น้องโนมานี่ลูก
อันนี้กระดาษน่ารักด้วยนะ
กระดาษดีโอ้โอ้ ทำไมมันโค่นอ๋อ
ไม่แบบป๊าป๊าเขาโน้มให้ อ่าเห็นลูกมันไหมเห็นลูกมันไหม เอออันอย่างนี้ไว้เนี่ยด้านในก็ยังมีนะ เดี๋ยวป๊าป๊าค่อยตรวจความเรียบร้อยอีกที นี่แม่เห็นมีอีกลูกอยู่ตรงนี้ลูก
ฮะไหนอ่ะ
มีลูกน้อยอยู่ตรงนี้อีกอันนึง
ฮะหนูไหน
นู่น
อ่าลูกโนหาหุ้มไป
อ่าห่อเลยลูก
อ่า
หอมมันมันไม่เป็น
<laughs> อันนี้แม่ให้ดูพริกที่เราปลูกครั้งที่แล้วกันนะที่คลิปก่อนหน้านี้
หนูขอลูก
ก็ขึ้นแล้ว โอ้โหสีแดงสวย
ไปต้นอื่นด้วยเหรอ
สีแดงน่ากินมาก
ไปต้นอื่นเหรอ
มีอีก แล้วก็อีกอันจะเป็นพันธุ์ อันนี้จะเป็นเม็ดสีเขียว
นี่ตาเข้ามาใหม่
อ้าวอันนี้
โอ้
ห่อทีละใบลูก
สองสองลูกอันนี้เลยเออ
อ่าห่อทีละใบครับอ่า แล้วก็ปลูกกับกิ่ง อ้อมลงไป
อันนี้
อ่าแม่ถ่ายอย่างนี้
อ่าพี่ตาผูก ดึงคนละข้าง
เราเราต้องผูกไว้เพื่อเป็นการป้องกันแมลง
ป๊าป๊า
อะไรดึงแน่นๆเออเก่งมากรู้แล้วนะ
ไม่งั้นจะไม่ได้กินฝรั่งแน่อ่าน้องโนไป
ไหน อ่าอ่า
ไหน
อ่าอ่านี่นะคะ อันนี้สโน
โอเคเยี่ยมมากอ่า
<laughs> หนูอยากช่วยใช่ไหมคะ
ใส่ใส่รูเป็นแต่ปลูกไม่เป็น
อ่าไม่เป็นไรอันนี้หนูช่วยหยิบกระดาษ
ฮะ
ป๊าป๊ามี
กระดาษรีไซเคิลไงลูก
ต่อไปก็จะบวบเลขนะคะ
เออละครับไหนบกโชว์สิไหนบกโชว์ได้ไหม
ป๊ามีอันไหนอีกไหม
เออหนูบวกเลขได้อะลูก
ไหนไหนไหนโซบกโชว์ได้ไหมคะ
ป๊าป๊าไม่มีเลยเหรอ
บกโชว์ได้ไหมเอ่ย
เอาสองไว้ในใจชูขึ้นมาหนึ่งนิ้ว
นี่ไงลูก
อืม
นับต่อจากสองแล้วสาม
ทำไมมันมีน้ำ
ค่ะข้อหนึ่งอ่าเป็นสามอ่ะอีกข้อได้ไหมสามบวกสอง
เอาสามไว้ในใจชูขึ้น
ป๊าป๊านี้คือมันภัยน้ำเหรอ
ฝนมันตกเข้า
มาสองนิ้ว
อ้าวมันก็เหรอ
นับต่อจาก
แต่อันนี้ถ้าฝนตกมันก็จะเปียกแค่กระดาษ
สามแล้วสี่ห้า
โอ
โอเค
้
อ่ะเดี๋ยวไปดูการห่อฝรั่งต่อ
ต่อไปลูกต่อไปลูกต่อไปลูก
หนูช่วยนะ
อ่า
ทีละลูกบอกให้พี่ต้าก่อน
ไม่หนูช่วยหนูช่วย
อ่าพี่ต้าผูกได้เลย
หนูมานี่
มันมีอยู่ตรงมืออ่ะ
อืม
ตรงนี้ยาก
บอยบอย
อืม
บอยบอย
ร้อยลงข้างล่างอ่า รัด อ่าแค่นั้นแหละลูก
อืม อันนี้น้องโน
โอเคโนใส่ไปแล้วลูกเยี่ยมมาก
อ่าโอเคป๊าป๊ามัดเลย
อ๋อ
ไหนมีต้นเล็กอีกที่ต้อง
ต้นเล็กต้นไหน
ต้นในนู้นตรงริมบ่อ
ห่อ นี่นี่ด้านนี้เออ
ต่อไปกระดาษบวบได้อีกแล้วเหรอ
อ๋อเต็มเลย
โนเจอใช่ไหมเออ
ทำไมมัน
อ้าวก่อนเราจะห่อนะคะก็
เฮ้ยหนูเจอ
เพื่อความสะดวกในการห่อเดี๋ยวเราเด็ดใบออกก่อน อันนี้ลูกติดกันสามอันอ่าโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่น่าจะได้แหละ
หนูเจอ
เอา
สามลูกเลยได้ไหมป๊าป๊า
เฮ้ย
มัน
ได้นะ
ใบมันติดขน
ยากอ่ะ
ต้นไปเอาที่ง่ายๆเลยลูก
นี่
ถ้าสามลูกก็ต้องเด็ดไอ้ใบสองอันนี้ออก
อ่ะเด็ดก่อนก็ได้อ่ะคุณแม่ถือถุงให้มันป้าแม่ถือถุงให้
ตอนนี้หนูเด็ดใบอยู่
ไม่เป็นไร
ก่อน
โอเคตอนนี้ไม่เกะกะแล้ว
ถ้าจะผูกสามอันเดียวก็ ต้องค่อยๆยัดลงไป
เออเบาๆนะลูก
ต้องค่อยๆยัดลงไป เวลาหนีไป
เดี๋ยวทีนี้จะมีฝรั่งเล็กไหนชี้ให้ดูหน่อย
เด็ดใบออกเลย
ต้องเด็ดใบออกก่อนลูก
ป้ามันต้นนี้มันชิดกันเยอะอะ
ลูกมันเยอะนะลูกต้น
เนี่ยเนี่ยที่ห่อแล้ว
ต้นนี้ออกเยอะสุดแล้ว
ค่อยๆนะลูกอ่ะแม่ช่วยถือถุงก่อนอ่ะ หนูต้องไปเอากรรไกรมาตัดหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
อ่ะแม่ช่วยจับดีกว่าอ่ะ
คากานิกาดาวา
อ่ะแล้วเนาะ แล้วเนาะห่อเลย
เร ได้ ได้ลาลิกาเด
อ้าวการห่อที่ ที่โอเค แล้วเนาะไปไล่โทมัสเดี๋ยวขึ้นรถ
จริงๆมีหลายลูกเราต้องเลือกลูกที่ดีที่สุดในการห่อไว้แต่ของเรามันน้อยก็เอาไว้ทั้งสามลูกเลย
อืม
แต่หลักไม่ได้ต้องเหลือลูกเดียว หรือสองลูกแต่โดยปกติจะเหลือลูกเดียว
อืม
นี่เคยห่อแล้วถุง
ต้นต้นนี้เยอะอยู่ อ๋อพี่ต้าเจออีกลูกใช่ไหมลูก มาดูอีกต้นนะคะแต่อันนี้เป็นฝรั่งขี้นก
น้ำหกใส่นิ้ว
ก็จะ ลูกไม่ค่อยใหญ่นะคะ
ป๊าป๊าช่วยหนูก่อนหนูทำไม่ได้
ถนัดไหมลูก
ทำไมไม่ได้อะลูก
ก็มือหนูพันอีกข้างหนึ่งอะ
อืม
ไปกันต่อ
หันหยิบก้านมาให้ดู เออ อันนี้พี่ตาห่อเรียบร้อยแล้วนะ
หนูเจอ
โอเค จริงๆต้นตรงนู้นก็เยอะ แต่มันจะเป็นพันธุ์ลูกเล็ก
ต้นไม้
อ้าว ดูคุณลูกสาวช่วยคุณพ่อมัดนะ มัดลูกฝรั่งนะ ไหนอันนี้เป็นอะไรอีกคะ เป็นบวกเลขอีกปะคะ ไม่ใช่ <laughs>
หนูไม่อยาก หนูอยากไปต้นไหน อาป้ามัดได้ยังหนูมัดไม่ได้
ได้ไหมลูก
หนูใส่ได้ยังไง
เออเยี่ยมเพชรเพชรต้าเริ่มคล่องแล
ไม่ ยังใส่หนูใส่ได้แต่ว่าหนูมัดไม่ได้
้ว เพชรต้าเริ่มคล่องแล้ว อ่า เราก็ห่อมันไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคือมาดูใช่ไหมป๊าป๊า หรือว่าปล่อยมันไว้ก่อนเหรอ เราเราก็ค่อยสังเกตมันก็จะโตอยู่ในถุงนี่แหละใช่ไหม
ปล่อยมันไม่สนใจ
สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับคลิปการห่อฝรั่ง
สำหรับ นี้ นะคะ หอฝรั่งค่ะ กด
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์
ติดตามกด
กดแชร์ด้วยนะคะ
แชร์
บ๊ายบายครับ
ค่ะที่ช่อง Santa Snow สองห้า
ตาซาโน
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย